สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับบรรยากาศอาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยโพงตอนบนนะครับผม นะฮะเราออกเดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าฝนตกตลอดทางเลยนะครับแล้วก็ มาถึงที่จังหวัดยโสธรนะครับเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เข้าพักนะครับ วันนี้นำรถมาส่งมอบให้ลูกค้านะครับตามฤกษ์เวลาที่ลูกค้าต้องการนะครับผม โอเคครับสำหรับรถที่ผมนำมาส่งมอบคันนี้นะครับจะเป็นตัว ATHLETE 4 Wheel นะครับราคา 1,166,000 นะครับแต่ว่าสไตล์การตกแต่งของลูกค้าท่านนี้นะครับ ชอบนะครับในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ที่มันเป็นแบบตัดสีแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ Athlete คันนี้จะแปลงโฉมมาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาครับผม มองจากด้านหน้านี้นะครับ เปลี่ยนเลยนะครับผมในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับเปลี่ยนมาใช้นะครับแบบมีห่วงแดงนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ด้านข้างนะครับผมนี่นะครับ เรียกว่าแปลงโฉมเลยนะแปลงโฉมเลยนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าครับ กระจังหน้าครับเลือกใช้เป็นแบบมีตัวครอบนะครับเป็นตัวครอบนะครับตัดสีแดงนะครับตัวนี้รถอาจจะเลอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราลุยฝนกันมาตลอดทั้งวันเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับหาที่ล้างอัดฉีดไม่ได้เลยครับผม มาถึงนี่ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มนะครับ ก็ เลอะนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับในส่วนของโลโก้เพชรนะครับ ติดสติกเกอร์สีแดงนะครับให้มันเข้ากับตัวกระจังหน้าที่เราใส่ลงไปนะครับ แดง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 นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีแดงข้างล่างนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับผม นะครับ ด้านข้างครับก็จะเป็นในส่วนของนี่ฮะ ครอบไฟตัดหมอกก็ยังคงใส่อยู่นะครับแล้วก็ครอบไฟหน้าครับ ในส่วนด้านข้างครับก็ล้อเดิมนะครับลูกค้าเน้นความทนทานนะครับเน้นความทนทานเน้นความเงียบนะครับความนุ่มที่มาจากโรงงานนะครับก็เลือกใช้เป็นล้อเดิมยางเดิมนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อ6นิ้วครับแบบมีหมุดนะครับผม ราวหลังคานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างนะครับอย่างที่ผมบอกครับขายออนไลน์นะครับเฟซบุ๊กนะครับหรือว่าจะติดเป็น แบรนด์สินค้าที่เราขายอยู่นะครับก็สั่งทำในส่วนของสติกเกอร์ได้นะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อ Facebook ของลูกค้านะครับแยมโลโอวัลตินนะครับแบรนด์ฟุ้งฟลิงนะครับผมชื่อแบรนด์น่าทานมากนะครับฟุ้งฟลิงฟุ้งฟลิงนะครับ โอเคครับ ด้านหลังครับ roll bar Athlete ถอดออกเลยนะครับผมใส่ในส่วนของ roll bar ทรงสปอร์ตนะครับแบบมีแถบแดงนะครับ นี่ โอเค ด้านหลังครับก็ยังคงสภาพ เดิมๆนะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมก็นี่ครับสติกเกอร์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ครอบไฟต่างๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดนึงนะครับ ภายในก็เป็น Athlete ครับ นะครับ เบาะ two-tone นะครับ นี่เป็นตัว 4 wheel ครับผมนะครับมี blower นะครับตัว หมุนเวียนอากาศบนเพดานนะครับ นี่ครับ โดยรวมคันนี้นะครับสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะครับลูกค้าเป็นคนดีไซน์นะครับแล้วก็ลูกค้าเป็นคนออกแบบนะครับผม ส่วนตัวผมนะครับมีหน้าที่ทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับให้ออกมาสวยงามแล้วก็ลงตัวที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ มุมมองโดยรวมของคันนี้นะครับ ขาวตัดดำและตัดด้วยสีแดงนะครับ หล่อเข้มไม่เหมือนใครโอเคครับผมนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตนำรถไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ